มีลิ้นมังกรอยู่สายพันธุ์หนึ่งนะคะ ซึ่งเราไม่ทราบชื่อว่าน้องเนี่ยชื่ออะไรนะคะ ต้นนี้เมื่อ 3 ปีที่แล้วนะคะ เราซื้อมาจากท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตสาขาหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะคะ ต้นนี้ตอนที่ซื้อมาก็ ราคารู้สึกว่าจะอยู่ที่ประมาณ 200 กว่าบาทนะคะ ในราคา 1 ต้นนะคะ 200 กว่าบาท หลังจากนั้นเราก็นำมาขยายพันธุ์นะคะ ต้นนี้ตอนนั้นซื้อมา เพราะว่าเราก็อยากได้ต้นไม้ที่ปลูกไว้ในห้องนะคะ แล้วก็สามารถใช้ฟอกอากาศได้ ใบน้องก็สามารถชำได้เหมือนลิ้นมังกรอื่นๆเลยนะคะ เราก็นำมาขยายพันธุ์เยอะเลยนะคะ ตอนแรกเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยมีความรู้นะคะ นึกว่าน้องชื่อว่าจระเข้หิน แต่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่นะคะ เขาแค่มีความคล้ายกัน ซึ่งอันนี้ก็คือจระเข้หินนั่นเองนะคะ จระเข้หินหรือคอกโคไดร็อกก็จะมีสีที่เข้มกว่าลายใบเป็น เส้นตรงแบบนี้นะคะ มีลักษณะเป็นเส้นตรงนะคะ ลวดลายของเขา แต่ว่า เจ้าสายพันธุ์นี้ก็มีลักษณะเป็นลายขวางนะคะ ในส่วนของลายที่เป็นคล้ายๆกันนะคะ เป็นลายเมฆนะคะ ก็เราเรียกว่าลายเมฆแล้วกันนะคะ เพราะว่าลิ้นมังกรก็มีลักษณะลวดลายคล้ายกันเยอะเลย ลักษณะใบของเขานะคะ ขอบใบของเขาเป็นสีขาวนะคะ ใบ มีความลื่นนะคะ ส่วนจระเข้หินก็มีความสากนะคะ หลังใบสากแล้วก็หน้าใบก็ลื่นนะคะ แต่ว่าฟอร์มเขาก็คล้ายกันนะคะ เราก็ปลูกเลี้ยงรวมกันเลยนะคะ เหล่านี้นะคะก็เป็นทั้งลูกไม้สีขาวที่เราไม่ทราบชื่อ แล้วก็เป็นจระเข้หินนะคะ ส่วนอันนี้ก็ น่าจะดอกมาแล้วนะคะ ใกล้จะออกดอกแล้ว สาเหตุที่เขาออกดอกเร็ว เพราะว่าเขาแคระแกรนนั่นเองนะคะ ซึ่งฟอร์มเขาก็จะไม่โตไปมากกว่านี้แล้ว ถ้าลิ้นมังกรออกดอกนะคะ ต้นไหนออกดอกก็คือฟอร์มเขาสุดแค่นั้นแล้ว เขาก็จะทำการมีเมล็ดให้เรา ถ้าเรามีการผสมหรือว่ามีแมลงผสมให้แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะให้หน่อนั่นเองนะคะ ก็ นำมาให้ชมนะคะ นี่เราซื้อมาแค่ไม่กี่ต้นนะคะ เราก็สามารถขยายพันธุ์เขาได้เยอะขนาดนี้ เป็นจากการชำใบนั่นเองนะคะ ลิ้นมังกรก็มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ถึงเขาจะเป็นลูกไม้ที่ไม่ได้มีชื่อ หรือว่าฟอร์มไม่ได้โดดเด่นอะไร แต่เขาก็มีประโยชน์นะคะ ส่วนที่เขามีสีค่อนข้างที่จะออกไปทางสีเขียวนะคะ เนื่องจากว่ากลุ่มนี้เราเลี้ยงเขาในที่ที่แดดไม่ค่อยจะส่องถึงนะคะ หรือว่าแดดรำไรก็ค่อนข้างที่จะออกไปทางร่มเลยนะคะ เขาก็เลยสีไม่ค่อยขาวเท่าไหร่นะคะ ก็แดดก็เป็นปัจจัยหนึ่งในการที่ทำให้ไม้เปลี่ยนสีได้นะคะ ถ้าลูกไม้สีขาวเขาโดนแดดมากๆ เขาก็จะยิ่งขาวมากๆนะคะ แต่ถ้าแสงไม่พอหรือว่าแสงน้อยเกินไปเขาก็จะออกเขียวนั่นเองนะคะ ต้นนี้ก็ดอกกำลังมาแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูฟอร์มที่เขาสวยๆนะคะ อย่างอันนี้ก็เป็นฟอร์มกอนะคะ ฟอร์มกอต้นนี้กำลังมีดอกนะคะ แล้วก็ต้นนี้ก็กำลังมีดอกนะคะ ส่วนต้นแม่ที่เขาแคะแกรนอยู่ตรงกลางนี่ก็เคยให้ดอกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ก้านดอกยังอยู่อยู่เลยนะคะ ลิ้นมังกรนะคะเขาก็จะให้ดอกได้แค่1ครั้งต่อ1ต้นเท่านั้นเองนะคะ จริงๆแล้วลิ้นมังกรสายพันธุ์นี้ก็มีฟอร์มที่สวยนะคะ ใบของเขามีลักษณะเรียวยาวขึ้นมาแบบนี้นะคะ ปลายใบเรียวแหลมนะคะ ซึ่งบางครั้งเขาก็จะมีฟอร์มที่โค้งแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเลี้ยงเป็นฟอร์มกอนะคะ เขาก็จะโค้งบิดสวยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวลองไปดูฟอร์มกออีกต้นหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วถ้าเรานำเขาไปจัดกระถางเขาก็จะสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ต้นนี้ก็เป็นฟอร์มกอนะคะ เป็นต้นที่เรานำมาจัดใส่กระถาง ซึ่งเขาก็ค่อนข้างที่จะสวยนะคะ มีลักษณะที่โดดเด่นในตัวเองนะคะ บางครั้งเขาก็จะพลิ้วไหวเวลาที่เขามีความสูงมากๆนั่นเองนะคะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ถึงจะเป็นลูกไม้ที่ไม่มีชื่อนะคะ แต่ว่าเขาก็มีความสวยแล้วก็ขาวมากๆ ยิ่งถ้าเราปลูกเขาในบริเวณที่แดดจัดนะคะ ต้นนี้เราก็เลี้ยงแดดครึ่งวันเช้าเลยนะคะ น้องก็มีความขาวแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ ยิ่งถ้าเลี้ยงสมบูรณ์สมบูรณ์เนี่ยเขาก็สวยไม่แพ้ลิ้นมังกรสายพันธุ์อื่นเลยนะคะ ก็นำมาให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ เป็นกระถางที่จัดไว้แบบนี้นะคะ ที่สำคัญนะคะ นอกจากเขาจะสวยแล้วนะคะ เขาก็ยังมีประโยชน์ สามารถคายก๊าซออกซิเจนในเวลากลางคืน แล้วเขาก็สามารถฟอกอากาศได้นั่นเองนะคะ เหมือนกับลิ้นมังกรชนิดอื่น เหมือนกับพืชชนิดอื่นที่มีประโยชน์แล้วก็สวยด้วยนั่นเองนะคะ เราก็อยากให้ทุกคนนะคะ หันมาปลูกลิ้นมังกรกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ทำความรู้จักกับลิ้นมังกรกันเยอะๆนะคะ เพราะว่านับว่าเป็นต้นไม้ที่มีประโยชน์แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ สำหรับต้นนี้ก็ขยายพันธุ์ได้ทั้งการชำใบนะคะ การเพาะเมล็ดเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือการให้หน่อนะคะ ซึ่งลิ้นมังกรชนิดนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะให้หน่อค่อนข้างจะดกมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นที่เขาเป็นกอเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ เราไม่ได้นำต้นอื่นมาปลูกนะคะ นี่เขาก็ยังสามารถให้หน่อขึ้นมาอีกได้นะคะ ก็น่าเลี้ยงนะคะต้นนี้นะคะ วันนี้ก็เลยนำมาให้ชมนะคะ กับลิ้นมังกรที่ไม่มีชื่อต้นนี้นะคะ เราได้มาจากท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตในราคา 200 กว่าบาทเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วนะคะ ก็เลยนำมาให้ชมนะคะ